เคยไหม ตั้งใจทำอะไรสุดๆ แต่สุดท้ายมันพังไม่เป็นท่า เรื่องของเมียก็เป็นแบบนั้นแหละ เมียเนี่ยชอบอบขนมมาก วันหนึ่งเธอตั้งใจทำเค้กช็อกโกแลตเล็กๆ ให้ทอมเพื่อนสนิทของเธอ ด้วยความรักและใส่ใจทุกขั้นตอน กลิ่นหอมๆของเค้กอบอวลไปทั่วบ้าน แต่โชคชะตาเล่นตลก ระหว่างทางฝนเจ้ากรรมก็ตกลงมาอย่างหนัก เมียรีบวิ่งสุดชีวิต กลัวว่าเค้กจะเปียก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เค้กหลุดมือกลิ้งลงพื้น เละ ใจเมียสลาย ภาพเค้กที่ตั้งใจทำมันพังยับเยินต่อหน้าต่อตา เธอเสียใจมาก ไม่รู้จะเอาหน้าไปเจอทอมยังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันทำให้เมียเข้าใจอะไรบางอย่าง เมื่อทอมเห็นเค้กที่เละเทะ เขากลับยิ้ม ยิ้มกว้างมากด้วย แล้วพูดว่าถึงมันจะเละไปหน่อย แต่ก็เป็นเค้กที่หวานที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลย เพราะเธอเป็นคนทำให้นี่นา วินาทีนั้นเมียยิ้มออกทางน้ำตา เธอเข้าใจแล้วว่า บางทีของขวัญที่สมบูรณ์แบบ มันก็สู้หัวใจที่ตั้งใจให้ไม่ได้หรอก หัวใจที่ให้สำคัญกว่าของขวัญที่ perfect นี่คือวลีที่เมียจำขึ้นใจตั้งแต่วันนั้น เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความตั้งใจดี ความรักและความจริงใจ มันมีค่ามากกว่าสิ่งของภายนอกเยอะเลยนะทุกคน บางทีของขวัญที่ดูไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันมาจากใจ มันอาจจะมีความหมายมากกว่าที่เราคิดก็ได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องราวแบบนี้ไหม ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า